สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะ เดี๋ยวแอนจะมา test สารปรอทในครีมกันแดด C-Kiss ตัวนี้นะคะ ให้ดูจากที่เคยได้โพสต์ไว้แล้วว่าจะมาทดสอบให้ดูโดย ชุดตรวจปรอทจากของกรมวิทย์นะคะ ตัวนี้ ของกรมวิทย์นะคะ กล่องเป็นแบบนี้ โอเค ตัวนี้แอนซื้อไว้นะคะ ซื้อไว้คือ เราขายของออนไลน์เนาะ ขายครีมออนไลน์ก็ มันต้องตรวจอะ เพราะว่าเราก็ใช้ด้วยนะคะ คือความปลอดภัยของ ลูกค้า นะคะ โอเค เดี๋ยวเริ่มกันเลย อุปกรณ์มีอะไรบ้าง คือ 1 ตัวนี้ค่ะ หลอดหยดนะคะ ตัวนี้หลอดหยด มีน้ำยาทดสอบตัวนี้ น้ำยาตัวนี้นะคะ จะเก็บไว้ ในตู้เย็นตลอดนะคะ ไม่เก็บไว้ข้างนอก แล้วก็ไม้ตักตัวอย่างก็จะเหมือนไม้จิ้มฟันนะคะ ครีมกันแดด C-Kiss ตัวที่เราจะทดสอบกันนะคะ แล้วก็ถุงมือนะคะ โอเค เดี๋ยวมาเริ่มกันเลย ใส่ถุงมือก่อนเนาะ ไม่เคยอัดวิดีโอเลยนะ บอกเลยคือแบบ อายมากอะ <laughs> จะแพร่ภาพสดก็ กลัวผิดๆถูกๆ ไม่กล้า อัดวิดีโอเอา โอเค ใส่ถุงมือก่อน ตัวนี้คลิปนี้นะคะ ตัวแทนสามารถแชร์ได้เลยนะคะ ไม่หวง คือมันเป็น เขาเรียกอะไรอ่ะ มันเป็นประโยชน์ของสินค้าของเราอะค่ะ ลูกค้าได้ดูโอเค มั่นใจว่าของเราปลอดภัยจริง ไม่มีสารปรอท ไม่มีพวกสารอันตรายนะคะ โอเค ใส่ยากจัง ได้แล้ว เริ่มกันเลยนะคะอ้อลืมบอกตัวนี้นะคะ เป็น หลอดทดสอบนะคะ ตัวนี้แอนซื้อชุดใหญ่มา มันจะเทสได้ประมาณ ก็เยอะอยู่นะ ประมาณ 75 ตัวอย่างนี่แหละ จะไม่ประมาณนั้น แต่ก็เทสไปหลายอันแล้วแหละ โอเค เริ่มแรกนะคะ ตัวนี้เป็นหลอดทดลอง โอเคเนาะ เดี๋ยวใส่น้ำยาลงไป วิธีทดสอบนะคะ จริงๆอ่ะ แอนไม่ค่อยเทสสารปรอทกับ ผงซักฟอกนะคะ เพราะตัวนั้นน่ะ คือบางครั้งอ่ะเราเทสจากผงซักฟอก มันจะเทสได้คือเป็นพวกสารไฮโดรควิโนน นะคะ มันไม่ได้แบบ ปรอทโดยตรงอ่ะ แล้วไฮโดรควิโนนเนี่ย มันไม่จำเป็นว่าโดนผงซักฟอกแล้วจะเปลี่ยนสีนะ คือบางแบรนด์อะสินค้าบางตัวทดสอบกับผงซักฟอกแล้วเปลี่ยนสีเพราะอะไร คือ มันมีสารหรือสารสกัดบางตัวค่ะ ส่วนผสมบางตัวที่ออกฤทธิ์เหมือนไฮโดรควิโนน พอโดนกับ มันทำปฏิกิริยากับผงซักฟอกค่ะ มันจะเปลี่ยนสี แต่ไม่ใช่ว่า เปลี่ยนสีแล้วจะอันตรายนะคะ แค่มันออกฤทธิ์เหมือนกันเฉยๆ โอเคเนาะ ตรงนี้เดี๋ยวหยุด เขาบอกว่า คือจำไม่ได้แล้วอ่ะ ทดสอบนานแล้ว แล้วตัวนี้คือเก็บไว้นานมาก ประมาณยังไม่ถึงปีหรอก แต่ไม่ค่อยได้ใช้อ่ะ โอเค ใบอะไรก็หายหมดแล้ว ทำยังไงก่อนวะ ไม่ใช่ดิ เอา ตักครีม หลงหลงลืมลืม ตักครีมก่อน ตักครีมก่อน โอเค เดี๋ยวเอาจากฝาแล้วกันนะคะ ตักครีม แล้ว มา เท เช็ดตรงนี้นะคะ ป้ายที่ ขอบขอบ ป้ายที่ขอบขอบ ทำถูกทำผิดไม่รู้อ่ะ โอเค วางไว้ จากนั้นเอาน้ำยานะคะ ดูดน้ำยาขึ้นมา 2 เท่าไหร่ไม่รู้อะ เอาใส่ไปเลย ตัวนี้นะคะ หยดลงไปแล้ว ปิดฝา ปิดฝานะคะ แล้ว เขาบอกว่าให้ทำอย่างเงี้ย ทำอย่างเงี้ย ประมาณ 15-20 ครั้ง โอเค นี่นะคะ เลยละ <gasps> ตัวนี้นะคะ แล้วรอดูว่า ไอ้สีของน้ำยาตัวเนี้ยจะเปลี่ยนสีไหม ถ้าเกิดว่าเปลี่ยนสี ผลิตภัณฑ์ตัวนั้นนะคะ คือมันจะมีสารเคมี คือมีสารปรอทอยู่ แต่ถ้าไม่เปลี่ยนสียังเป็นสีฟ้าเหมือนเดิม ตัวนี้คือไม่มีสารนะคะ ตามกล่องตัวนี้นี่ ข้างกล่องมันบอกไว้ เห็นไหม โอเค เห็นไหมคะ โอเค เดี๋ยวทิ้งไว้สักพัก จริงๆอ่ะไม่ต้องทิ้งไว้นานก็ได้นะ คือเราดูปั๊บ แป๊บเดียว ถ้าเกิดว่ามันมีสารปรอทนะคะ มันจะค่อยๆเปลี่ยนเลยนะ มันจะเปลี่ยนเป็นสีส้มนะคะ แล้วก็ อีก อีกตัวอย่างหนึ่ง แอนเคยทดสอบครีมตัวหนึ่ง มันเปลี่ยนเป็นสีชมพู ไม่ใช่สีส้มนะ เปลี่ยนเป็นสีชมพู แต่เขาบอกว่า สีชมพูเนี่ย ไม่ใช่ว่ามีสารปรอทนะคะ มันเหมือนกับว่าเป็นปฏิกิริยาของส่วนผสมกับ น้ำยาทดสอบเฉยๆนะคะ แต่ถ้าเปลี่ยนเป็นสีส้มนี่บอกเลย คุณไม่ต้องใช้เลยค่ะ คุณทิ้งไปได้เลยครีมตัวนั้นน่ะ โอเค เห็นไหม ประมาณ1นาทีแล้วมั้ง ก็เกือบๆ1นาทีนะคะ ยังไม่เปลี่ยนเลย โอเคเนาะ ก็สรุปว่า เดี๋ยวเอานี้ไว้นี่ก่อน ครีมกันแดด C-Kiss นะคะ ที่แอนมาทดสอบวันนี้ ตัวที่แอนขายนี่แหละ ขายดีมากบอกเลย ตัวนี้นะคะ C-Kiss โนปรอทนะจ๊ะ โอเค วันนี้แค่นี้แหละ เนาะ เดี๋ยวมีทดสอบครีมตัวไหนอีกนะคะ เดี๋ยวมารีวิวให้ดู เดี๋ยวมาทดสอบให้ดูกันนะคะ โอเค ขอบคุณค่ะ บ๊ายบาย